อ๋อก็คือไม่งั้นเราอาจจะเปิดคือ ตัวอาคารพรมแดนเนี้ยเราจะแยกเป็นช่อง
ก็ต้องให้เขาจัดให้ฝั่งของตัวเองว่า
ใช่ก็ใช่ไง
เนี่ยควบคุมโรคก็ทำงานเร็วขึ้นอันนี้เรื่องของคนนะคะคนจะไปควบคุมโรคแต่ตอน
อยู่กองมาเรียนหมดเลย ขอให้เขาไปของไปนิดนึงนะ เรารู้นะ
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
มันมีปัญหาคือจำนวนเรื่อง
เมียนมาเข้ามาปุ๊บมาเปลี่ยนรถหน้าด่านพรมแดนแล้วก็ให้คนไทยขับแล้วก็จะผ่านตรงนี้เข้ามานะครับแล้วพอสินค้าของไทยที่จะออกทางด้านซ้ายของด่านเมื่อกี้นี้พอออกที่เดิมก็ออกที่เดิมปุ๊บก็
ข้ามสะพาน
ข้ามสะพานไปฝั่งเมียนมา
แล้วก็เปลี่ยน
แล้วเวลาเราอธิบายเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าอธิบายให้ทาง PPC ของฝ่ายเมียนมาเขาทราบเนี่ยเราก็ต้อง ให้เขาจะได้เข้าใจว่าคนข้ามไปปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้วก็คนเมียนมาขับรถเขาเข้าประเทศไปทั้งรถน้ำมันทั้งรถอะไรสินค้าเนี่ยเรื่องของความขอความร่วมมือนะครับเรื่องยานพาหนะเดี๋ยวคุยเรื่องยานพาหนะดูถ้าจะยากมาตรการคัดกรองก็เป็นไปตามเดิมนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พูดยาวนะครับ
ไม่ต้องระบุเลย168จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะอย่างขึ้นทะเบียนที่265ครั้งนี่ไม่รวมรถ10 ล้อนะคะไม่รวมรถน้ำมันเรามีมากกว่าเขาเยอะมากเลยนะคะแค่รถน้ำมันนี่แค่เรามีตำรวจว่า
ก็คือตามมาตรการเรื่องคนอยู่
ใช่ค่ะคนขับรถก็ยังเป็น
ของประกาศ นะครับ เห็นไหม
ไม่ว่าเลย
คือมาตรการเนี่ยเราคุยเรื่องผู้บริโภค
ใช่
เพราะว่าเรื่องรถสินค้าทุกอย่าง นะฮะแล้วเรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ย